เออเอาปลาเค็มไปกิน นี่ไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยกบแล้วนะ นี่ นี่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  สปริงปึ๊บ กึ๊บ จัดการไปเล่นหนึ่งคน เข้ามาสิ อุ้ย เออระเบิด แล้วก็ปลาเค็ม ปลาเค็มมา มีปลาเค็มครับ มีปลาเค็ม เรามีปลาเค็มนะ yes ผ่านด่าน เราชนะเพียงคนเดียวหรือเปล่า อย่าบอกนี่คือรอบตัดสินแล้วเราชนะเพียงคนเดียว yes ZXGGCV ครับ โอ้โห ชื่อนี้ทำให้เราเป็นผู้ชนะ ZXGGCV เป็นไง นี่ครับ ประวัติศาสตร์ แชมป์โลกหนึ่งสมัย แชมป์หนึ่งสมัยครับผม โอ้ของเท่ครับ แชมป์หนึ่งสมัย บอกให้นะครับ แชมป์หนึ่งสมัยนี่ตึงเอาเรื่องนะครับผม กล่องกาชาปอง แชมป์หนึ่งสมัยครับ จอห์นซีน่ะ แต่แน่ๆอะไรครับเนี่ย ฟ้ากระป๋องอะไรครับเนี่ย กระป๋องโคลากระป๋องเป๊ปซงเป๊ปซี่อะไรก็ไม่รู้นะครับผม ว่าจะเป็นกระป๋องสไปซ์ก็ไม่รู้นะครับผม กระป๋องบิ๊กนะครับผม นี่แล้วกัน โอเคครับ ได้เป็น อะไร เสื้อ ยินดีด้วยได้รับไอเทมเป็นเสื้อ สุ่มอีกครั้งหนึ่ง 11,000 ฝาขวดไม่พอฮิฮิ รับทราบ รับทราบ หนึ่งผาน หนึ่งผาน หนึ่งผานฝาขวด โอเคครับ เนื่องจากเราตัวสีแบบนี้นะครับผม ก็ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกเสียดายมากเลยนะครับผม ปาร์ตี้เอียงเนาะ ไปครับ โอเค มาครับ สุด ฮอตในสนาม มาเราคือฮอตมากๆนะครับผม บล็อกชอมนะครับบล็อกชอมบล็อกชอมนี่นะครับบล็อกชอม บล็อกชอมนะครับบล็อกชอม มีปลาเค็มด้วยนะครับแต่ผมไม่ได้เอานะโอ้เสียเวลาครับ ไป ขึ้นกล่องไปเลย ไปก็หมุนหมุนหมุน หมุนมาจังหวะนี้หมุนไป อันดับหนึ่งครับสถิติใหม่ อันดับหนึ่งครับโอ้โหใช้แรงงานคนจริงๆนะผม เรียกได้ว่าเมื่อกี้นี่ใช้แรงงานคนกันไปทั่วหน้าเลยนะฮะ เหลือคนอีกอุ้ย นี่มาตามกันมาแล้ว โอ้เขารอกันมาเยอะๆหน่อย เขารอกันมาเยอะๆหน่อยสิ21 23คนสุดท้าย คนสุดท้าย จบรอบ yes 32เหลือ24คนครับอันดับที่1ในการเข้ารอบ เนี่ยก็คือผมนะครับซูเปอร์จอมพี่นะครับผมซูเปอร์จอมพีหรือเปล่า ไป Yes วูผ่านด่านจนได้ครับ ด่าน easy มาก เร็วเหลืออีก3คน เหลือที่อีก1คน เหลือที่คนเดียวไปแล้วเรียบร้อย16คนเรียบร้อยจบเกม จบเกมครับก็นะครับผมชนะไปได้อย่างง่ายได้นะครับผมชนะไปได้นะ โอเคครับยังไม่ถึงรอบชิงชนะเลิศนะแต่ว่าผมก็จะสู้ให้เต็มที่ครับ รอบที่3ครับผม รอบใกล้รอบรองชนะเลิศนะครับ ก่อนนะครับ แล้วก็โดดเลยโอ้โหแล้วช่วงนี้วิ่งครับวิ่งวิ่งแบบพี่ตูนไปเลยนะครับผม แล้วผมนำครับนำที่1นะ ไม่มีใครจะเอาผมอยู่ ไม่มีใครเจ๋งเหมือนผมครับ ไปครับเด้งเด้งเด้ง ไม่มีใครเจ๋งเท่าผมนะครับ เดี๋ยวนี้ วิ่งไปวิ่งมาก็ต้องดูด้วยนะครับ แล้วโอ้โหเหินไปหาแล้วเข้าเส้นชัยเป็นแบบที่1ครับ บันทึกครั้งแรกกันนะครับ ตอนนี้คือวิ่งมาแบบโอ้โหไม่คิดชีวิตเลยนะครับเนี่ย เดินถอยหลังแล้ววิ่ง จบรอบเอ้า คือจบแล้วแท้ คือจบแล้วแท้ครับคือจบแล้วแท้ เอ้า yes อ้าวผมจะชนะให้ได้ จันแดนครับจันยอ จันแดน จันแดนครับ จันแดน เอกครับไปครับ ลุยครับไข่น้อยเรา ไข่น้อยเราจะตีกองนะครับผม แค่นี้ โบลิ่งลูกบอลครับ นี่ไงระเบิด โอเค ตกรอบครับ ออกจากการชมต่อสู้ level up 3ครับ ถือว่าก็ไม่ธรรมดานะครับผมเนี่ยเอาเดี๋ยวกล้องหายอีกแล้วครับโอเคกล้องโอเคครับก็พอดีเลยนะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ